ทุกคนคะเหมือน อ๋อมจะหลงป่าเลยอะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ อ๋อมเดินกลับ เดินไม่เจอจุดนั้นอะพี่แล้วอ๋อมก็วนมาที่เดิม ก็เลยคิดว่ามัน มีอะไรแปลกๆนะพี่ ตอนนี้อ๋อมเดินหนีจากตรงนี้แล้วนะอ๋อมพอเดินมาก็ยังมาเจอจุดตรงนี้อีกอะ ตอนนี้กำลังหาทางออกจากป่าพี่น่าจะไม่ไปตรงนั้นต่อแล้ว เหมือนมีอะไรบางอย่างไม่อยากให้เราไป เอาวิญญาณออกทุกคน อ๋อมไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ อ๋อมเดินมาไกลมากๆอะพี่จนรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วมันเดินวนมาตรงนี้3 รอบแล้ว สวัสดีค่ะกับสวัสดีพี่พี่ FC คุณลุงคุณป้าที่น่ารักกันทุกๆท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์แอมนะคะพี่ๆวันนี้นะคะพี่ๆอ๋อมมาเข้าป่านะคะก็ อยากจะไปจุดเดิมที่เคยไปนะพี่ๆจุดที่เคยสงสัย ก็คือทุกคนน่าจะจำได้ถ้าเป็น FC นะถ้าคนที่ยังจำไม่ได้นะเดี๋ยวอ๋อมจะพาไปดูจุดที่อ๋อมเคยไป จุดนั้นเนี่ย อ๋อมเคยเห็นขอนไม้ขอนหนึ่งที่มีตะปูตอกไว้ที่อ๋อมบอกว่าเหมือน เป็นตะปูกักขังวิญญาณอะไรสักอย่างนะพี่ๆในความรู้สึกส่วนตัวเนาะความเชื่อส่วนบุคคลนะ ก็ เมื่อคืนนะ อ๋อมได้ฝันนะพี่ๆเหมือนเขาขอความช่วยเหลือจากจุดเนี้ยเหมือนมีคนขออะแต่อ๋อมไม่รู้ว่าขออะไรนะแบบมาช่วยเขาหน่อยช่วยเขาหน่อยอ๋อมก็เลยคิดว่ามันน่าจะมีความเกี่ยวโยงอะไรกับตะปูดอกนั้นนะพี่ๆอ๋อมก็เลยวันเนี้ย มาพร้อมอุปกรณ์อ๋อมจะไปถอนตะปูออกนะพี่ๆ ก็ความเชื่อส่วนบุคคลนะใครไม่เชื่อก็ ไม่เป็นไรนะทุกคนแต่ว่าวันเนี้ยมัน อะไรไม่รู้นะที่มาดลใจให้อ๋อมเดินทางไป ที่เดินที่นั่นนะพี่ๆเพราะปกติเราไม่ค่อยมาเดินป่าที่นี่สักเท่าไหร่เนาะ แต่ที่เนี้ยก็อุดมสมบูรณ์นะทุกคน ก็อุดมสมบูรณ์งดงามนะป่าที่นี่ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่า ตะปูดอกนั้นนะยังอยู่เหมือนเดิมไหม อ๋อมก็เลยคิดว่าวันนี้จะ ไปถอนตะปูเพื่อปลดปล่อยวิญญาณดวงนั้นออก คนที่เขามาเข้าฝันขอความช่วยเหลือนะ ไม่รู้ว่า เขาตามออกมาหรือเปล่านะวิญญาณนั้นนะพูดแล้วขนลุก ก็เลย จะเดินทาง ไปถอนตะปู โอเค ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ออมหน่อยค่ะพี่ๆตอนนี้ทั้งเดินไปด้วยเปิดคลิปไปด้วยนะทุกคนกลัว เสียเวลานะ อยากให้ไป เร็วมากที่สุดนะ ก็สำหรับใคร ที่ <coughs> เพิ่งเข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ ช่องใหม่ด้วยนะ ช่องนี้มีชื่อช่องว่า เดินทางสไตล์ออมแอมวงเล็บช่องใหม่นะ เป็นใส่เสื้อสีชมพูนะทุกคน อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะ ช่องเก่าไม่ได้ลงคลิปแล้วนะ หรือว่า ใครพอมีวิธี ทำให้เอาช่องเก่ากลับมาได้นะ คอมเมนต์บอกด้วยนะ โอเค เดินกันต่อไปพี่ ทุกคน ก็เดินเรื่อยๆเลยตอนเนี้ย ใกล้ถึงแล้วแหละทุกคน พี่ๆดูบริเวณรอบๆนะ เหมือน มีคนสัญจรไปมาอยู่หรือเปล่านะ มีรอยรองเท้า อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรนะ รอยยาว เหนื่อยมากเลย ว่าจะนั่งพักเหนื่อยแล้วค่อยเปิดคลิปแต่ว่า กลัว FC รอนะ พี่ ไปกันต่อ พี่ตอนนี้ก็ เดินลงไปข้างล่างเนี่ยก็น่าจะถึงแล้ว อ่ะนี่ ก่อนถึง น้ำตกเนี่ย จุดที่ออมเคยมาเจอหญิงสาวปริศนาใส่ชุดสีชมพูนะเป็นจุดนี้นะพี่ๆที่นี่แหละ ถ้าพี่ๆ FC คนไหนได้ชมคลิปเก่านะ จากช่องออมนะ ก็ จะเห็น ว่าออมเคยมา แล้วก็เคยได้หวยนะ นี่ กระปุกแป้งตรงนี้ยังอยู่ที่เดิมเลยนะทุกคน คนที่เขามาขอหวยกัน ไว้โอกาสหน้านะทุกคน วันนี้เราไม่ได้ตั้งใจมาหาท่านเนาะ ไม่ได้นำอะไรมาถวาย เป็นผู้หญิงนะ เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูนะ บางคนก็เรียกว่า แม่นางต้นไทรนะพี่ๆก็มีหลากหลายชื่อเรียกเนาะ ออมก็ไม่ชัวร์ ไป เดี๋ยวเราเดินทางไปกันต่อ มันเป็นทางผ่านเนาะที่นี่เคยมาเพราะว่า มันเป็น อยู่ใกล้ๆกันเลย ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน ผมไม่แน่ใจว่ามันลงไปทางไหนอะเดินทางลง น่าจะตรงนี้นะ ใช่ไหม หรือว่าไม่ใช่ มาทางผิดนะพี่ๆ ต้องลงอีกทางหนึ่ง ไปทางนี้วะ โอ๊ย นี่แหละ จำต้นไม้ต้นนี้ไว้ ต้นนี้คือออมเคยมาขอหวย แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่ จะมี ต้นหนึ่งที่มันตายแล้วนะ ต้นไม้ มันตายแล้ว แล้ว มันก็วางค่อมอยู่กับหินนะพี่ๆ แล้วก็มีตะปูตอกไว้อยู่ ออมต้องกราบขออภัยพี่ๆนะ ออมอธิบายไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ คือถ้า คนที่ชมจากคลิปเก่าเนี่ยก็น่าจะจำได้อยู่ ข้างล่างนี่แหละ แต่ออมจะหาวิธีลงไปก่อน กลัวงูนะทุกคนมันชื้นนะ นี่ตอนนี้ออมอะหลงนะ ออมหาทางลงไม่เจอว่ามันลงทางไหนนะพี่ๆ เนี่ยมันจะมีสายน้ำแล้วเนี่ย ออมเดินมาถึงจุดนี้นะ มาเจอกับกองเสื้อผ้าของใครไม่รู้นะ เป็น น้ำตกนะที่เนี่ย น้ำตกคล้ายๆกับน้ำตกร้างนะ เหมือนน่าจะมีพวกนายพรานอะไรเงี้ยสัญจรไปมา อยู่นะ ไม่รู้ว่าเป็นกองเสื้อผ้าของใครมาก่อนนะ เราก็จะไม่ยุ่งนะ จะไม่จับ ตอนนี้ออมหาวิธีทาง ลงไปน้ำตกนะ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะหลงป่าเลยตอนนี้ หรือว่าเดินเลยมาแล้ว ไม่ได้มานานมากแล้วมาที่เนี่ยมาแค่ครั้งเดียวนะพี่ๆตอนนี้ เหมือนหลงป่านะตอนนี้ ไปเรื่อยๆเลย มีทางให้เดินก็เดินไปก่อนนะ แล้วที่นี่ที่ไหนวะ เป็นผาอย่างนี้เลยเหรอ แล้วน้ำขุ่นมากทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมเดินมาถูกทางหรือเปล่า ไม่เอาแล้วไม่กล้าเดินไปต่อแล้วทุกคน กลับก่อนนะ มันมีทางไปนะ แต่ไม่รู้ว่าไปไหนนะผมว่าผมจะเดิน เดินเลยนะผมเหมือนผมจำต้นไม้ต้นนั้นได้อยู่ ตอนนี้ พึมพำอยู่คนเดียวก่อนนะ หลงป่านะทุกคน หลงทาง กลับทางเดิมก่อนอันดับแรก มันก็ไม่ใช่ทางลงนะ มันก็ลงไปได้แหละ แต่ว่ามันไม่ใช่จุดที่ผมเคยมาพี่ กล้วยไม้เยอะมากที่นี่ ถือกล้องสายนิดนึงนะทุกคน กำลังสับสน หนทาง เราจะไม่เหยียบนะพี่ ไม่รู้ว่าเป็นชุดผีสางนางไม้ที่ไหนนะ ไม่รู้ว่าเป็นชุดของใครนะ เอาไงต่อ หรือว่าน้ำท่วมไปแล้วก็ไม่รู้นะทุกคน ไม่แน่ใจว่าใช่ตรงนี้ไหม เดี๋ยวน่าจะต้องปิดกล้องก่อนนะทุกคน เดี๋ยวขอเดินก่อน ทุกคนคะเหมือน อ๋อมจะหลงป่าเลยอ่ะ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ อ๋อมเดินกลับ เดินไม่เจอจุดนั้นนะพี่แล้วอ๋อมก็วนมาที่เดิม ก็เลยคิดว่ามัน มีอะไรแปลกๆนะพี่ ตอนนี้อ๋อมเดินหนีจากตรงนี้แล้วนะอ๋อมพอเดินมาก็ยังมาเจอจุดตรงนี้อีกอะ ตอนนี้กำลังหาทางออกจากป่าพี่น่าจะไม่ไปตรงนั้นต่อแล้ว เหมือนมีอะไรบางอย่างไม่อยากให้เราไป เอาวิญญาณออกทุกคน อ๋อมไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ อ๋อมเดินมาไกลมากๆอะพี่จนรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วมันเดินวนมาตรงนี้3 รอบแล้ว เราจะเดินไปอีกรอบหนึ่งนะ เดินตรงอย่างเดียวเลยนะ เมื่อกี้ถ่ายให้พี่ FC ดูแล้วแหละ ถ่ายให้ดูแล้วว่ามาเจอกองผ้าตรงนั้นอะ แล้วอ๋อมก็เดินวนกลับมาเจอเหมือนเดิมอีก อ๋อมก็เลยงงว่าทั้งๆที่มันไม่ได้เดินแบบ มันเป็นทางตรงเดินมาทางตรงอย่างเดียวเลยตรงไปข้างหน้าแต่ทำไมมา พอข้างหน้าก็เดินมาเจอเสื้อผ้าอีกแล้ว แล้วออกไปไม่ได้เลยพี่ ก็ ตอนนี้ก็ กำลังหาวิธี ออกอยู่นะถ้าอ๋อมกลับไปเจอต้นไทรต้นเดิมแสดงว่าอ๋อมออกถูกทางแล้วนะพี่ตอนนี้ยังไม่เจอต้นไทรต้นนั้นเลย เสียใจอะที่ไม่ได้ไปช่วยเขา ออกจากตรงนั้นไม่ได้อะเขาอุตส่าห์มาเข้าฝันนะทุกคน อ๋อมอุตส่าห์ปิดกล้องไปแล้วนะทุกคนแต่อ๋อมก็เดินวนกลับมาเจอที่เดิม อ๋อมก็เลยตกใจมากๆ ตกใจขวัญเสียจนร้องไห้ทุกคนมันเป็นความรู้สึกแปลกๆนะ ไม่รู้ว่าวนกลับมาที่เดิมอีกหรือเปล่า หินตรงนี้อีกแล้ว ผมจะขออนุญาตตั้งจิตอธิษฐานนะพี่ เจอต้นไทรแล้ว แต่เดินมาเจอต้นไทรตรงนี้แล้วนะ ต้นไทรที่ผมเคยมาขอ หวยแล้วก็มาเจอเขา ก็น้องขอตั้งจิตอธิษฐานให้ออกจากป่าที่นี้ได้นะ อ๋อมว่าอ๋อมไม่น่าจะเดินไปเหยียบเครือเขาหลงอะไรนั่นนะ น่าจะมีอะไรดลใจ ให้อ๋อมเนี่ย หา จุดนั้นไม่เจอจุดที่ต้องเอาปลดปล่อยวิญญาณไม่เจอนะ ทำให้อ๋อมหลงป่า อยู่กับป่าจนร้องไห้นะทุกคน ก็เสียใจนิดหน่อย ที่ช่วยอะไรเขาไม่ได้ แล้วมันก็มีความรู้สึกผวาในตัวนะมันเกิดอะไรขึ้นไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เลยที่แบบว่า เดินวนมาเจอที่เดิมแบบนี้3 ครั้ง ถ้าเจอต้นไทรตรงเนี้ยแสดงว่าอ๋อมเดินมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะ ครึ่งทาง อ๋อมไม่ไปต่อแล้วตอนแรกอ๋อมจะเดินกลับมาวนกลับมาเพื่อตั้งจุดใหม่ว่าตรงนั้นอยู่ที่ไหนพอเดินกลับไปที่เดิมก็ไม่มี ก็หาทางเข้าไม่เจอสักทีทางลงไปน้ำตกหาทางเข้าไม่เจอ พอเดินไปแล้วมันก็ไม่ใช่ตรงนั้นนะพี่ๆ เดี๋ยวก็วนกลับมาใหม่พอวนกลับมาใหม่ พอวนกลับมาใช่ไหม ก็มาเจอกองผ้าเดินกลับไปก็ไปเจอกองผ้าเดินกลับมาก็มาเจอกองผ้าตรงนั้นอีกก็เลยคิดว่ามี จนตัดสินใจใช่ไหมเดินออก พอเดินออกก็ออกมาเจอกองผ้าทั้งๆที่มันควรออกมาจากตรงนั้นได้แล้ว ตกใจเหมือนกันนะ วันนั้นไม่เป็นไร ออมจะขอนั่งตั้งจิตอธิษฐานตรงนี้ออมขอให้ออมออกจากป่าได้ก่อนตอนนี้ ไว้ครั้งหน้าออมจะมาปลดปล่อยดวงวิญญาณเขานะเขาอาจจะมีความทุกข์นะพี่ ถือว่าเราตั้งจิตอธิษฐานภาวนาให้เขาออกมาได้เนาะ ถ้าทำได้มาก ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นอกจากตั้งจิตอธิษฐานภาวนานะทุกคน ทุกคนอาจจะคิดว่าออมมีกำไล เส้นนั้นนะ ออมว่ากำไลเส้นนั้นก็สามารถทำให้ออมผ่านอะไร มาได้ เยอะอยู่นะแต่ ครั้งนี้เขาอาจจะไม่ได้ช่วยเราทุกๆอย่างนะพี่มันไม่ได้วิเศษอะไรแบบมากมายขนาดนั้นมันเป็นเพียงแค่ ปกปักรักษาคุ้มครองเรานะให้เราปลอดภัย ไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหาให้เราได้เนาะ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะ คุณตอนนี้อ๋อมขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนดีกว่า อ๋อมไม่รู้ว่าเนี่ยทางกลับบ้านนะที่อ๋อมจะกลับอ๋อมไม่รู้ว่าถ้าอ๋อมเดินทางกลับบ้านเนี่ยอ๋อมจะไปทะลุตรงที่มีเสื้อกองอยู่นั่นหรือเปล่าพี่เสื้อผ้าที่วางอยู่ตรง อ๋อมเดินวนมาเจอ3รอบ รอบแรกเจอใช่ไหม ก็ถ่ายพี่ FC ดูปกติเลย รอบ2มาเจออีกก็เลย คิดว่าตัวเองวนกลับมาที่เดิมหรือเปล่า พอรอบ3เนี่ยอ๋อมไม่ได้ถ่ายนะอ๋อมไม่ได้ถ่ายอ๋อมตั้งใจว่าจะหาทางเข้าให้เจอก่อนแล้วค่อยถ่ายพี่ FC ดู จนมาเจอรอบ4เมื่อกี้ น้ำตาตกเลยพี่ มันไม่ใช่หลง มันไม่ใช่หลงทางหลงป่านะเราจำได้นะเราไม่ใช่คนที่แบบสติไม่ดีอะไรขนาดนั้นนะ แต่เหมือนโดน หลอกโดนอะไรอย่างเงี้ย โดนทำให้หลงป่า จนออมเปิดกล้องอีกนะ บอกพี่ FC ได้เดินมาถึงจุดนี้ โอเคทุกคนออมจะตั้งจิตอธิษฐานสักครู่แล้วออมจะเดินทางกลับนะคะ พี่คะตอนนี้ก็ เจอทางออกแล้วนะ ตรงนี้จะเป็นทางกลับ ไปบ้านนะพี่ ผมไม่ได้ไปต่อนะทุกคน หลังจากที่หลง อาจจะต้องมากับเพื่อนนะพี่มันทำให้ขวัญเสียจริงนะเวลามาเจอเหตุการณ์แบบนี้มัน ตกใจมากๆเลยนะ อยู่ๆก็วนเดินวนทั้งที่เราไม่ได้วนเดินวนเราเดินทางตรงมาเลยเราไม่ได้หันหลังกลับไป ที่เดิมเลย แต่มาเจอกองผ้าที่เดิม มันทำให้ขวัญเสียนะ ออมก็เลยไม่ไปต่อแล้ว เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ ใจมันเต้นแรงแรงนะมันกลัวนะมันมีความกลัวนะกลัวออกจากป่าไม่ได้ เมื่อกี้ก็เลย นั่งจิตอธิษฐาน ตรงต้นไทร ให้แม่นาง ที่ใส่ชุดชมพูนะ ขอเปิดป่าให้ออมออกจากป่าได้เดินทางกลับบ้านได้นะ ตอนนี้ออม กำลังเดินลงเขาแล้ว นี่จำทางได้แล้วนะพี่ก็ ไม่ใช่ว่าจำได้หรอกแต่ว่า ตอนนี้เดินมาถึงจุดที่ ใกล้ถึงที่ออมจอดรถไว้นะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะพี่ถึงมันจะไม่มีอะไรนะแต่ออมก็ฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับทุกคนที่เดินป่าด้วยเนาะ รวมถึงตัวออมเองเนี่ยที่ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้แล้วมาเจอนะ ตั้งใจจะไปช่วยเขาแท้ๆนะพี่ๆแต่ไปไม่ถึง ไม่เจอทางที่จะช่วย ออมไปหาสักพักแล้วแหละก่อนที่เปิดคลิปนะพี่ๆไม่เจอ เหมือนมีคนบังตาเหมือนมีอะไรบังตาไว้ ไม่ให้เราเจอจุดนั้นนะ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนอ๋อมคิดว่าอ๋อมจะมาช่วยเขาอีกครั้งนะยังไงอ๋อมจะมาช่วยเขาอีกครั้ง ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์คลิปใหม่อ๋อมด้วยนะ รูปคลิปใหม่นะช่องใหม่จะเป็นชุดเสื้อสีชมพูนะพี่ๆเห็นพี่ FC นะคะคอมเมนต์บอกว่าให้ออกมาตั้งเหมือนช่องเก่าไปเลยอะชุดเหมือนช่องเก่าไปเลยอ๋อมไม่มีรูปนั้นแล้วนะพี่ๆมันก็เลยตั้งไม่ได้อ๋อมก็เลยใช้รูปเดิมรูปที่มีอยู่นะในการตั้งโปรไฟล์ช่องนะพี่ๆก็ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะก็วันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะทุกคน เดินลงเขาอีกนิดนึงก็ถึงละ ถือว่าปลอดภัย โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน